ช่วงนี้นอนไม่ค่อยพอเลย ไม่ต้องดังขนาดนั้น เพราะหม่าม้าชอบลุกลุกฉี่กลางดึกแล้วเตียงมันก็สั่นใช่ไหม แล้วป๊าป๊าก็ต้องตื่นแล้วปวดหลังด้วยช่วงเนี้ย มันก็เลยทำให้ตาเนี่ยกลายเป็นหมีแพนด้า เฮ้ย
ใช่ช่วงนี้เวลาหนูร้องเพลงเสียงแหบมาก
อ๋อ สงสัยไม่ได้นอน
เปล่าไม่ได้กินน้ำ
เฮ้
แต่จริงๆนะ ตื่นมาสดใสร่าเริง
อืมสงสัยนอนเยอะ
เปล่ารีบตื่นมาดูการ์ตูน
เฮ้ พอพอพอหยุดทุกคนสรุปเลยนะว่ามาม่าลุกฉี่บ่อยส่วนป๊าป๊าก็ปวดหลังแล้วใต้ตาเนี่ยก็ดำขึ้นไปทุกวันมันเป็นเพราะว่าเตียงของเราเนี่ยมันเริ่มเก่าพังไปตามกาลเวลา ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องเปลี่ยน และนี่เลยครับจัดมาใหม่ยกชุดยกบ้าน แบรนด์ Dunlopillo แบรนด์ที่นอนยางพาราอันดับหนึ่งจากประเทศอังกฤษที่เขาดังเรื่องยางพาราที่สุดแล้ว ซึ่งรุ่นที่ผมเลือกนะครับก็คือรุ่น Ecstasy เป็นยางพาราแท้ทั้งหลังเลยนะครับซึ่งเป็นยางพาราจากธรรมชาติเปิดดูได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ยังมีระบบ Talasilver Latex ที่ผสมผสานแร่ธาตุเงินช่วยป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียครับ สามารถรองรับสรีระได้ดีทำให้กระดูกสันหลังตรงไม่คดงอ นอกจากนี้นะครับยังลดการสั่นสะเทือนจากผู้ที่นอนข้างๆได้ด้วยนะครับตอบโจทย์คุณฝนที่ชอบลุกเข้าห้องน้ำตอนดึกๆมากครับทีนี้เนี่ยพอเขาลุกไปผมก็ไม่รู้เรื่องละ และถ้าเกิดว่าผมจะลุกไปไหนอ่ะ เขาก็ไม่รู้เรื่อง
อะไร
ไม่สะเทือน และที่ผมเลือกที่นอนรุ่น Ecstasy เนี่ยก็เพราะว่าเขามีสารเคลือบเพื่อสุขภาพนะครับ ป้องกันไรฝุ่นและไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้
โอ
ซึ่ง้เป็นสิ่งที่ผมซีเรียสมากในการเลือกที่นอนให้กับผมและครอบครัวนะครับ
ของห้องหนูก็เป็นรุ่นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูกบ้านเราทั้งหลังใช้ Dunlopillo รุ่น Ecstasy
โอ้ ย
ทั้งหลัง
ทั้งหลังเลยเหรอ ห้องหนูด้วยเหรอ ว้า